การคงอยู่ของพระพุทธศาสนา แกนสำคัญนั้นมิใช่พระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้เริ่มต้นจนค้นพบทางแห่งการหลุดพ้น และถ่ายทอดไว้ในฐานะคำสอน เมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว อันเป็นภาพหลักของจิตรกรรมในหอพระไตรปิฎกนี้ ตัวพระธรรมคำสอนหน้าที่ของพุทธบริษัทเป็นสิ่งที่ทำให้พระพุทธศาสนาสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน วัดบวรนิเวศวิหารเป็นพระอารามหลวงที่สำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นที่ประกอบทั้งงานพระราชพิธี งานรัฐพิธี และงานศาสนพิธีหลายอย่างครับ นอกจากนี้ยังเป็นที่รวมของศิลปะอันงดงาม ทั้งภายในพระอุโบสถ พระวิหาร และหอพระไตรปิฎกด้วยครับ วัดบวรนิเวศวิหารมีความสำคัญหลายประการนะครับ ประการที่1เป็นวัดที่กษัตริย์วังหน้าและกษัตริย์วังหลวงร่วมกันให้สร้างขึ้น จึงเต็มไปด้วยงานฝีมือระดับช่างหลวงนะครับ ประการที่2เป็นวัดที่ถือกำเนิดธรรมยุติกนิกายในสมัยวชิรญาณเถระ ซึ่งต่อมาก็คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับและวัดนี้ยังมีวัดคู่แฝดอีกวัดหนึ่งก็คือวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ซึ่งมีความเป็นธรรมยุตเหมือนกัน แต่ลักษณะของวัดบรมนิวาสเป็นเหมือนวัดป่า ขณะที่วัดบวรนิเวศเป็นวัดบ้านนะครับ จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถของวัดบวรนิเวศกับวัดบรมนิวาสเขียนเหมือนกันเป็นเรื่องปริศนาธรรม และเป็นฝีมือของขรัวอินโข่งเหมือนกันด้วยครับนอกเหนือจากพระอุโบสถแล้ววัดบวรนิเวศยังมีพระธาตุเจดีย์ปัจจุบันเป็นองค์สีทองนะครับ ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระไพรีพินาศและสิ่งสำคัญอื่นๆอีกหลายประการ ถัดไปก็จะเป็นวิหารพระศาสดากับวิหารพระไสยา ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญนะครับ คั่นด้วยเก๋งจีน ซึ่งมีพระพุทธรูปที่สวยงามอยู่ภายใน พร้อมกับจิตรกรรมเรื่องสามก๊กครับ แต่สิ่งที่เราจะให้ความสำคัญและสนใจในตอนนี้ก็คือจิตรกรรมฝาผนังภายในหอพระไตรปิฎกของวัดบวรนิเวศครับ ขณะนี้เราอยู่ภายในหอพระไตรปิฎกวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ซึ่งเป็นศาลาหลังเล็กๆ ภายในจะเห็นว่าเต็มไปด้วยตู้พระไตรปิฎกนะครับ แต่โบราณนานมาเราใช้เป็นที่เก็บคัมภีร์เล่มต่างๆ เฉพาะพระไตรปิฎกก็มากมายก่ายกองแล้วนะครับ
หอไตรในปัจจุบันนี้มีการใช้ประโยชน์ ในการเก็บรักษาคัมภีร์พระไตรปิฎก ทั้งฉบับอักษรขอมภาษาบาลี ซึ่งมีฉบับเก่าที่สุดย้อนไปถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงธรรม ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง มาจนกระทั่งถึงสมัยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส รวมถึงคัมภีร์เกี่ยวข้องกับพระบาลี แล้วก็คัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับนิทานพื้นบ้านของภาคต่างๆ อักษรต่างๆ ภาษาต่างๆด้วย เมื่อสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ามงกุฎเสด็จมาเป็นเจ้าวาดได้เสด็จไปนำพระไตรปิฎกฉบับกรมพระราชวังบวรจากพระราชวังบวรสถานมาไว้ที่หอไตรแห่งนี้ แล้วก็กล่าวกันในหนังสือของชาวต่างประเทศว่าครั้งนั้นได้ทรงคัดเลือกเอาหนังสือที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาออกไปทำให้พระไตรปิฎกในหอไตรของวัดบวรนิเวศวิหารมีความบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วก็มีความสมบูรณ์มาก
ต่อมาถึงรัชกาลที่ 5 มีระบบโรงพิมพ์เกิดขึ้น พระไตรปิฎกจึงจัดพิมพ์เป็นเล่มๆ ทำให้สามารถเก็บทั้งชุดได้ในตู้สมัยใหม่เพียงใบเดียวก็พอ หอพระไตรปิฎกในรุ่นหลังๆจึงลดความสำคัญลง แต่ยังคงต้องมีเพื่อเก็บคัมภีร์โบราณ และคัมภีร์ชาดกเรื่องต่างๆ รวบรวมเอาไว้เป็นภูมิปัญญาของวัดนั้นๆนะครับ ภายในหอไตรของวัดบวรนิเวศมีจิตรกรรมฝาผนังทั้ง 4 ด้านของผนังภายในเลยนะครับ ด้านหลังเริ่มต้นเลยก็จะเป็นภาพเหนือบานหน้าต่างขึ้นไปนะครับ เป็นภาพปรินิพพานของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีการสังคายนาพระไตรปิฎกหลังการถวายพระเพลิงไปแล้วนะครับ ต่อมาก็มีการเผยแพร่พระพุทธศาสนามายังลังกานะครับแล้วก็เล่าเรื่องการส่งสมณทูตออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆ ซึ่งก็จะผ่านอุปสรรคต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะต้องผจญกับพญานาค ปีศาจ และสิ่งขัดขวางอื่นๆนะครับ จนกระทั่งพุทธศาสนาเผยแผ่เข้ามาอย่างดินแดนของสยามประเทศครับ
ภายในหอไตรจะมีจิตรกรรมที่เล่าเรื่อง อยู่ทั้งหมด2ชุด คือชุดด้านบนจะเล่าเรื่องการสังคายนาพระไตรปิฎกทั้งหมด5ครั้งไล่มาตั้งแต่หลังจากพุทธปรินิพพานที่กระทำกันที่กรุงราชคฤห์โดยการอุปถัมภ์ของพระเจ้าอชาตศัตรูไล่มาจนกระทั่งครั้งที่2ครั้งที่3โดยพระเจ้าอโศกมหาราชและครั้งที่4ที่ไปถึงกรุงลังกา รวมถึงการที่พระไตรปิฎกแล้วก็พระพุทธศาสนาได้แผ่ออกไปสู่แผ่นดินดินแดนต่างๆผ่านอุปสรรคนานาประการจนกระทั่งพระพุทธศาสนาตั้งมั่น
เราจะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับภาพจิตรกรรมฝาผนังระหว่างช่องหน้าต่างที่เล่าเรื่องบทบาทของธรรมยุติกนิกายพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมซึ่งงดงามมีชีวิตชีวาและมีสิ่งน่าดูน่าตีความมากมายครับ ช่องระหว่างหน้าต่างเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับธรรมยุติกนิกายแล้วก็วัดปฏิบัติของพุทธบริษัทสี่นะครับโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างพระสงฆ์วัดพิธีกรรมแล้วก็ญาติโยมนะครับเริ่มตั้งแต่การผูกพัทธสีมาต่อมาก็มีการฉลองพัทธสีมาหรือฉลองโบสถ์ใหม่โดยพระมหากษัตริย์แล้วก็มีงานเฉลิมฉลองแบบประชาชนทั่วไปก็จะเห็นว่ามีผู้คนเข้ามาร่วมในงานมากมายงามที่สุดคือขบวนแห่ของผู้หญิงที่หาบสิ่งสำคัญมาถวายวัดนะครับแล้วก็งานมหรสพรื่นเริงต่างๆเป็นภาพที่มีชีวิตชีวาที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเมื่อโบสถ์เสร็จแล้วก็เล่าเรื่องกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการบวชพระนะครับเพราะถ้าไม่มีโบสถ์ก็จะบวชพระไม่ได้พอบวชพระแล้วกิจวัตรของความเป็นสงฆ์ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ
เมื่อพระภิกษุที่ได้บรรพชาอุปสมบทเรียบร้อยแล้วก็ต้องปฏิบัติประพฤติตามพระธรรมวินัย นอกจากนี้สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของหอไตรนั่นก็คือการบวชในโบสถ์น้ำซึ่งถือว่าเป็นธรรมเนียมนิยมของคณะธรรมยุติกนิกายในยุคต้นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านยังไม่ได้มีความมั่นใจในพัทธสีมาที่เป็นทางบกดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้การบวชหรือการบรรพชาอุปสมบทมีความบริสุทธิ์มากขึ้นก็ต้องใช้โบสถ์แพหรือว่าโบสถ์น้ำ ที่จะใช้ทำพิธีการอุปสมบทให้บริสุทธิ์มั่นคงมากขึ้นซึ่งเป็นธรรมเนียมของธรรมยุติกนิกายและภาพสุดท้ายก่อนที่จะครบทุกๆช่องของหอไตรก็คือภาพการเวียนเทียนรอบๆพระอุโบสถ ในวันขึ้น8ค่ำซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเพียงแห่งเดียวของจิตรกรรมฝาผนังในประเทศไทยสันนิษฐานว่าคือวันอัฐมีบูชา ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงดำริขึ้นเพื่อเป็นการบูชาในพิธีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า
ภาพหนึ่งซึ่งสะท้อนยุคสมัยและวิถีชีวิตในยุครัชกาลที่ 4 ชัดเจนมากก็คือภาพวาดที่มีแม่น้ำคั่นอยู่ตรงกลางและมีแผ่นดินสองฝั่งพร้อมกับคลองแยกจากแม่น้ำไปเราสันนิษฐานว่าฝั่งที่มีพระสงฆ์นั้นน่าจะเป็นวัดสมรายหรือวัดราชาธิวาสนะครับและฝั่งตรงข้ามหลังจากเลยคลองมาแล้วเป็นบริเวณท่าน้ำท่าเรือของตระกูลกัลยาณมิตรซึ่งรับราชการที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการค้าขายเราจึงเห็นความเป็นท่าน้ำชีวิตชีวาของกุลีแบกข้าวแบกของแล้วก็กลุ่มคนกลุ่มต่างๆนะครับโดยเฉพาะหญิงสาวกำลังนั่งเลือกสินค้ากันอยู่สินค้าที่น่าสนใจก็คือกระจกเงาครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ากระจกเงาเข้ามาในบ้านเราตั้งแต่สมัยไหนจริงๆเข้ามานานแล้วนะครับแต่เฟื่องฟูที่สุดก็ในช่วงรัชกาลที่ 3 เป็นต้นมาเราจึงจะเห็นว่าวัดที่สร้างหรือซ่อมในสมัยรัชกาลที่ 3 มักจะมีกระจกเงาติดประดับอยู่ในภายในโบสถ์ด้วยและหญิงสาวก็แต่งรูปโฉมนมพันธุ์ของตัวเองได้สวยงามขึ้นเพราะมีกระจกเงาคอยส่องดูความเรียบร้อยของการแต่งตัวนั่นเองครับ สำคัญที่สุดคือภาพภาพหนึ่งที่เชื่อกันว่าอาจจะวาดเหตุการณ์ที่ในหลวงรัชกาลที่ 4 ขณะที่ประทับอยู่วัดสมราย ปัจจุบันก็คือวัดราชาธิวาสท่านได้ทรงสนทนากับชาวต่างประเทศนะครับโดยประวัติศาสตร์และข้อเท็จจริงขณะที่ท่านประทับอยู่ที่วัดสมรายท่านมีโอกาสสนทนากับสังฆราชปาโลกัวจนกระทั่งท่านอ่านไบเบิลเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนำมาสู่การเปิดโลกทัศน์ในการมองความคิดความเชื่อและศาสนาอื่นๆอย่างลุ่มลึกเข้าใจและนำมาสู่การปรับปรุงพระพุทธศาสนา ให้น่าเลื่อมใสศรัทธามากยิ่งขึ้นจึงได้เกิดธรรมยุติกนิกายขึ้นเมื่อท่านได้รับนิมนต์ให้มาครองวัดบวรนิเวศในสมัยรัชกาลที่3ครับ สิ่งหนึ่งที่วชิรยานเถระหรือภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎที่ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ทรงปรับปรุงจนเกิดธรรมยุติกนิกายขึ้นก็คือวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใสของพระสงฆ์ครับโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ถ่ายทอดธรรมะสู่ผู้คนแล้วก็การครองตนนะครับเมื่ออยู่ในวัดอยู่ในที่ที่เป็นที่ส่วนตัวการห่มผ้าก็จะห่มเฉียงเปิดไหล่เพื่อที่จะรับกับสภาพอากาศที่ร้อนได้แต่ถ้าต้องออกไปพบกับญาติโยมเช่นการออกบิณฑบาตหรืองานพิธีการต่างๆก็จะต้องการให้พระมีความสำรวมขึ้นก็จะเรียกว่าห่มคลุมหรือห่มแหวกนะครับ
ภายในหอไตรจะมีภาพจิตรกรรมการห่มผ้าของพระภิกษุ ปรากฏอยู่แตกต่างกันอยู่2แบบก็คือการห่มเฉียง ก็คือการห่มเปิดบ่าเปิดไหล่ข้างหนึ่ง เป็นการห่มอยู่ในภายในเขตอาคารเขตพระอารามหรือเขตวัดเรียกว่าเป็นการเคารพสถานที่ ส่วนการห่มคลุมหรือว่าที่จะเรียกอย่างสามัญว่าห่มแหวก รัชกาลที่4ได้รับอิทธิพลมาจากการห่มของพระมอญพระรามัญนิกาย แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับคณะธรรมยุตเพื่อที่จะเป็นการห่มออกนอกสถานที่วัดจะได้ถูกต้องตามพระวินัยที่บอกว่าการที่จะออกนอกเขตพระอารามจะต้องห่มคลุมสองไหล่ ดังนั้นเนี่ยการออกไปรับนิมนต์หรือการออกไปบิณฑบาต ในภาพจิตรกรรมฝาผนังจึงปรากฏว่า พระภิกษุห่มคลุมทั้งสองไหล่ออกไปบิณฑบาตนั่นเอง
บิณฑบาตคือยามเช้าพระต้องออกไปฝึกจิตของตัวเองในการเป็นผู้รับ เป็นผู้รับที่จะเลือกไม่ได้ครับใครใส่ภัตตาหารมาแบบไหนก็รับและมีจิตตั้งมั่นว่าภัตตาหารเหล่านั้นมีไว้เพื่อดำรงร่างกายอันเป็นเครื่องมือปฏิบัติธรรมเท่านั้นไม่ต้องติดใจในรูปรสสัมผัสของอาหารเหล่านั้นไม่เลือกอาหารว่าจะรับเฉพาะบ้านผู้ดีมีสตางค์อาหารดีนี่คือแบบฝึกหัดในการกำหนดให้พระต้องออกบิณฑบาตคือฝึกการเป็นผู้รับที่บริสุทธิ์ขณะเดียวกันญาติโยมก็ได้รับการฝึกฝนจิตของการเป็นผู้ให้ เมื่อเห็นว่าพระท่านสละอาคารบ้านเรือนอาชีพมาสู่การครองผ้าไม่กี่ชิ้นมาสู่การศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนเพื่อจะไปถึงการหลุดพ้นและเป็นผู้นำทางให้แก่มนุษย์ที่ยังอยู่ในทางโลกหน้าที่ของพุทธบริษัทก็คืออุปถัมภ์ด้วยการใส่บาตรก็คือการถวายภัตตาหารนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในการถวายภัตตาหารก็ให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่ผูกห่วงว่านี่เป็นข้าวปลาอาหารของเราเราหามาด้วยความเหนื่อยยากการออกบิณฑบาตจึงงดงามในฐานะเป็นแบบฝึกหัดของการสร้างจิตของผู้รับที่บริสุทธิ์และจิตของผู้ให้ที่บริสุทธิ์ครับ ลักษณะพิเศษของจิตรกรรมฝาผนังระหว่างช่องหน้าต่างของหอพระไตรปิฎกวัดบวรนิเวศจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนล่างสมมติว่าแบ่งภาพเป็น3ส่วนเนี่ยนะครับ2ส่วนข้างล่างจะเป็นภาพแบบจิตรกรรมไทยประเพณีผสมผสานกับเทคนิคการผลักระยะให้เกิดความตื้นความลึกแบบสมัยใหม่แต่ยังเน้นน้ำหนักของจิตรกรรมไทยประเพณีนะครับส่วนบนสุดนะครับจาก1ใน3นี่จะเป็นทิวทัศน์สมัยใหม่ซึ่งลักษณะจะเป็นงานสกุลช่างขรัวอินโข่งที่ใช้โปสการ์ดภาพวาดของฝรั่งที่แพร่หลายเข้ามาในกรุงรัตนโกสินทร์เป็นภาพประกอบทำให้เกิดทิวทัศน์สมัยใหม่เกิดแสงเงาที่สวยงามครับ ส่วนที่สวยงามของจิตรกรรมช่องหน้าต่างของหอไตรวัดบวรนิเวศที่อยากให้สนใจเป็นพิเศษก็คือการวาดอาคารบ้านเรือนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทราชวังของพระมหากษัตริย์อาคารคอนกรีตอย่างจีนอย่างต่างประเทศและโดยเฉพาะอาคารที่ผูกด้วยเครื่องไม้ไผ่แล้วก็มุงหลังคาด้วยใบไม้แบบไทยๆซึ่งเรียกกันทั่วไปว่ากระท่อมกระต๊อบทำนองนี้นะครับวาดได้สวยงามมากให้แสงให้เงาสวยงามมากจริงๆนะครับแล้วก็จะทำให้เราเห็นว่าภายในอาคารที่แปลกและแตกต่างกันออกไปจะมีตัวละครที่นานาชาติปะปนอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวจีนชาวไทยแล้วก็คนที่เราเรียกรวมกันว่าแขกโดยเฉพาะภาพที่มีการ แจวเรือเพื่อจะไปบวชที่โบสถ์น้ำนะครับจะมีอาคารหลังหนึ่งซึ่งมีแขกอยู่ในอาคารหลังนั้นเป็นอาคาร2ชั้นเราจะเห็นตัวละครนานาชาติแต่งกายต่างๆตามชาติพันธุ์ของตัวเองให้แสงให้เงาที่สวยงามเป็นชีวิตชีวาที่อยู่ร่วมกันในหลายๆชาติพันธุ์หลายความเชื่อหลายศาสนานั่นคือบรรยากาศสังคมในยุครัชกาลที่4ครับ ภาพเหตุการณ์ที่พระสงฆ์ออกบิณฑบาตนั้น ครึ่งบนของภาพเป็นการให้แสงเงาและการผลักระยะที่สวยงามมากนะครับถ้านับว่าเป็นยุคเริ่มต้นของการฝึกเขียนภาพอย่างฝรั่ง นี่คือฝีมือสุดยอดแล้วนะครับ ในการผสมผสานศิลปะไทยแนวขนบประเพณีเข้ากับครึ่งบน ซึ่งเป็นการเขียนทัศนียภาพแบบสมัยใหม่นะครับ ซึ่งจะใช้สีสองสีเท่านั้นนะครับ ก็คือขาวกับดำและผสมกันเป็นสีเทา เพราะว่ามันเป็นภาพที่อยู่ในระยะไกลมาก ส่วนที่เป็นแสงแดดตอนเช้า เพราะพระออกบิณฑบาตนะครับ มันก็จะมีความพร่าความฟุ้งของแสงในตอนเช้า ส่วนที่มีเงาตกกระทบก็จะเกิดเงาและความเข้มขึ้นมา ให้สังเกตภูเขาต้นไม้ และโดยเฉพาะกระท่อมที่เป็นเรือนเครื่องผูก ใช้ไม้ไผ่ ใช้ใบยะคามุงหลังคาองค์ประกอบตรงนั้นในแง่ของความเป็นภาพศิลปะที่ไม่เกี่ยวกับศาสนา ก็เป็นภาพศิลปะที่สวยงามด้วยตัวของมันเองครับ มีภาพภาพหนึ่งซึ่งสวยมาก แล้วก็ไม่เคยเห็นจิตรกรรมฝาผนังที่ไหนในประเทศไทยเขียนอย่างนี้นะครับ คือเขียนภาพตอนกลางคืน แล้วจิตรกรผู้วาดก็ให้สีเป็นมืดทึบทึม แต่ว่าเป็นคืนพระจันทร์ครึ่งดวงก็คือวันขึ้น8ค่ำนะครับ แสงของพระจันทร์นั้นส่องไปกระทบกับปุยเมฆไหล่เขา ผืนดินและต้นไม้ ให้เห็นทั้งบรรยากาศของส่วนที่มืดและส่วนที่สว่าง ภาพนี้เป็นภาพที่น่าดูเป็นอย่างยิ่งครับ
จิตรกรรมฝาผนังภายในหอไตรวัดบวรนิเวศวิหารนี้มีคุณค่าในเรื่องของความงดงามเป็นเรื่องที่หนึ่ง เราได้สามารถมาชมความงดงามของจิตรกรรมฝาผนังต่อมาก็คืออย่างที่สองก็คือเรื่องของการรับเอาวิทยาการของชาวตะวันตกที่ปรากฏอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็น พหุวัฒนธรรม ของประเทศไทยเพราะว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังนั้นมีภาพที่แสดงถึงชนชาติต่างๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวแขกชาวจีนฝรั่ง ล้วนแต่ปรากฏอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังทั้งสิ้น แล้วก็ภาพนี้ได้ใช้เทคนิค แบบทัศนียวิทยาหรือว่า perspective ที่ ขรัวอินโคง ได้เป็นผู้ริเริ่มในการ วาดภาพ ข้อถัดมาก็คือประวัติเกี่ยวกับธรรมยุติกนิกายที่เล่ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ยังทรงพระผนวดอยู่จนกระทั่งถึงประเพณีกิจกรรมวัฒนธรรมต่างๆที่ ธรรมยุติกนิกายได้เป็นผู้ริเริ่มขึ้น ก็จะเป็นคุณค่าที่น่าศึกษาแล้วก็น่าจะนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของคนรุ่นใหม่ได้ครับ
เมื่อชมจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือถอดปริศนาฝาผนังในหอไตรของวัดบวรนิเวศแห่งนี้นะครับ ภาพรวมๆทั้งหมดคือการพูดถึงการคงอยู่ของพระพุทธศาสนา แกนสำคัญนั้นมิใช่พระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้เริ่มต้นจนค้นพบทางแห่งการหลุดพ้น และถ่ายทอดไว้ในฐานะคำสอนเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วอันเป็นภาพหลักภาพประธานของจิตรกรรมในหอพระไตรปิฎกนี้ ก็เกิดการรวบรวมคำสั่งสอนออกมาเป็นคัมภีร์เล่มต่างๆ เรียกว่าพระไตรปิฎกก็คือปิฎกทั้งสามหมวดสามหมู่ ก็คือพระอภิธรรมปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระวินัยปิฎกนะครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้คำสอนในพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธองค์ ถ่ายทอดออกมาจากอินเดียสู่ลังกาจากลังกาสู่สยามประเทศแล้วก็มาถึงชีวิตของพวกเราในปัจจุบันนั่นคือหน้าที่หนึ่งของหอพระไตรปิฎกคือทำหน้าที่รักษาพระธรรมคำสั่งสอนและถ่ายทอดพระธรรมคำสั่งสอนออกไปดังนั้นเมื่อเขียนภาพปรินิพพานเขียนภาพสังคายนาพระไตรปิฎกเขียนภาพการส่งสมณทูตออกเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนแล้วจึงเป็นภาพหน้าที่ของพุทธบริษัทครับพระสงฆ์พระภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาจึงมีภาพเหตุการณ์วันสำคัญทางพระพุทธศาสนางานบวชงานบุญงานผูกพัทธสีมาการบิณฑบาตการใส่บาตรการออกธุดงค์สิ่งเหล่านี้ครับตัวพระธรรมคำสอนตัววัดปฏิบัติของพระสงฆ์และหน้าที่ของพุทธบริษัทเป็นสิ่งที่ทำให้พระพุทธศาสนาสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันแม้ว่าในบริบทของภาพทั้งหมดจะเห็นว่ายุคสมัยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆมีชาวต่างชาติเข้ามามาพร้อมกับศาสนาใหม่ๆความคิดความเชื่อใหม่ๆแต่ด้วยเหตุที่สยามประเทศมีพระมหากษัตริย์เป็นพุทธมามกะและเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกเราไม่ปิดกั้นศาสนาใดๆจึงไม่เกิดการรบรากับศาสนาต่างๆแผ่นดินสยามของเราจึงอยู่เย็นเป็นสุขโดยมีพระพุทธศาสนาเป็นแกนสำคัญของแผ่นดินครับ